เข้ม หัสวีร์นั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ Alphascience พร้อมเปิดตัว Mela Bright Serum งานนี้ค่ะเรียกได้ว่าเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับ Alphascience ค่ะแบรนด์เวชสำอางชั้นนำจากประเทศฝรั่งเศสค่ะล่าสุดได้เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะโดยได้คว้าตัวเข้ม หัสวีร์ค่ะมานั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ไทยคนแรกพร้อมกันนี้ค่ะยังได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะอย่าง Mela Bright Serum ค่ะพร้อมกันนี้ค่ะภายในงานค่ะยังได้ทีมผู้บริหารค่ะอย่างคุณมนัสชัยมะเอะมิยะใจก้อนแก้วค่ะกรรมการผู้จัดการค่ะคุณวิธานธัญวิบูลย์ค่ะที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์และการวางแผนบริษัทเดอร์มาเอ็มดีจำกัดค่ะร่วมด้วยนายจูเลียนโรโวค่ะ Alphascience ซี อี โอ และ Co-founder ค่ะและดรอัลเฟรดมาเชลค่ะ ซี อี โอ of the อาร์ แอนด์ ดี Company Alphascience Research จากประเทศฝรั่งเศสค่ะโดยแบรนด์ Alphascience ค่ะเชื่อมั่นว่าการเลือกเข้ม หัสวีร์ค่ะมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ในครั้งนี้ค่ะจะสามารถสะท้อนภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้เป็นอย่างดีค่ะด้วยบุคลิกและไลฟ์สไตล์ของเข้มค่ะและสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ Mela Bright Serum ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มค่ะที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะที่พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดดค่ะรวมถึงมลภาวะต่างๆเรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมค่ะที่จะตอบโจทย์การดูแลผิวได้เป็นอย่างดีกันเลยล่ะค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง Alphascience นะครับผมที่ เลือกเข้มนะครับผมเป็น เอ่อพรีเซนเตอร์ คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยรู้จักกันมาเป็นปีแล้วแล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มาเป็นปีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดีใจแล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวทั้งตัวเข้มแล้วก็ตัวผลิตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นั่นก็คือ Mela Bright C Plus นะครับผมตัวนี้ก็จะเข้มข้นมากกว่าเดิมอีกเปลี่ยนในความรู้สึกของผิวหน้านะครับผมหนึ่งเลยเราจะไม่ความอาการแพ้ง่ายของผิวหน้าตัวเองเนี่ยจะเริ่มหายนะครับผมจะจะดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอได้ใช้เราก็รู้สึกว่าเราเราติดเซรั่มขวดนี้มากๆเวลาไปไหนมาไหนเราก็จะนำ Alphascience ไปด้วยครับ
ก็วันนี้จริงๆทางทางทางเราเองก็ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีมากๆเลยที่แน่นอนเป็นการเปิดตัวของคุณเข้มอย่างเป็นทางการด้วยในการเปิดตัว brand ambassador แล้วก็ New Product ครับก็ในสำหรับ Product ตัวใหม่เนี้ยก็ ได้มีการทำเป็น grand opening ในในวันนี้ครับครับก็ในส่วนของแผนการตลาดหลังจากที่เราเริ่มเปิดตัวในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านแน่นอนเรื่องของ เดิมทีแล้วเราทำเป็น digital marketing ที่เป็นการตลาดของ Marketplace เป็นหลักนะครับทีนี้ในส่วนของ part ของออฟไลน์เราก็มีทีมเซลล์ทีมเภสัชกรที่ ลงนำ Product ลงสู่ คลินิกแล้วก็โรงพยาบาลมากยิ่งขึ้นครับ
Okay, yeah, the special ingredient is really cysteamine, but not a simple cysteamine, a stable cysteamine Mixed with vitamin C, pure vitamin C. Okay, so Mela Bright is a very specific product because no melasma is a very tough issue. You need both to get an antioxidant activity and a deep control of the pigmentation. And in Mela Bright, this product is really unique because you mix in the same time the high antioxidant power, thanks to vitamin C and other stable ingredients, with the new cysteamine stable that will treat really the pigmentation for really great result.
เรื่องของตัว Product นะครับผมว่าทำไมถึงต้องว้าวครับผมครับก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเนี่ยร้อนนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเกิดฝ้ากันได้สูงซึ่งเป็นอะไรที่เราค่อนข้างกังวลใจ แล้วก็เอ่อลดความมั่นใจของเรานะครับเอ่อตัวซิสเตมีนเนี่ยเป็นสารที่ได้มีการวิจัยแล้วว่าได้ผลเทียบเท่ากับยาในการรักษานะครับผมแต่ว่าที่มันไม่ค่อยมีคนมาใช้เพราะมันค่อนข้างมีกลิ่นเหม็นเพราะมันไม่ค่อยเสถียรแต่ว่าทาง Alphascience เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่สามารถทำให้มันเสถียรนะครับสามารถทาได้โดยที่ไม่ต้องล้างออกครับครับซึ่งเอ่อจากที่เราคิดว่าฝ้าเนี่ยเราต้องไปที่คลินิกเราสามารถยกคลินิกมาไว้ที่บ้านตัวเองได้ครับ
สรุปนะครับผมก็ในเรื่องของ Alphascience นะครับผมคนที่กำลังมีปัญหาเข้มก็จะอยู่ในวัยที่กำลังจะมีปัญหาเข้มก็ยับยั้งไว้ก่อนในเรื่องของเรื่องฝ้าเรื่องกระเพราะว่าเราจะค่อนข้างที่จะเจอแดดในเรื่องของการถ่ายทำละครเจอแสงเอ่อต่างๆนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับผมในเรื่องของ Product ตัวนี้นะครับผม Alphascience ครับผม